สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม A One Piece กันนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาลง map ดันใหม่เลย ลง map เฉยลงดันใหม่ของคาตาคุริเลยเนาะไป ก็ขอโทษกับเสียงไมค์พี่เนาะเสียงไมค์พี่ตอนคลิปมัน ไม่ดีเท่าตอน stream มันก็ไม่ดีแล้วนะตอนนั้นอะแล้วตอนอัดคลิปด้วยเสียงไมค์พี่มันยิ่งไม่ดีกว่าเดิมอีก ก็จะทนกันฟังเนาะ ก็อัปเดตใหม่มีอะไรมามั่งเจ้าทะเลยังไม่เข้ามานะทุกคนอาจจะเห็นผ่านๆว่ามีเจ้าทะเลมาแล้วแต่ยังไม่เข้ามาในอัปเดตนี้นะอาจจะเป็นอัปเดตหน้าก็ลองดูก่อนกันต่อไปแล้วกันเนาะส่วนอัปเดตนี้จะมีของผลมุจิเข้ามา อาวุธของคาตาเข้ามาก็ผ้าพันคออันนี้ครับเนี่ย อันนี้เข้ามานะทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราจะลองดูเฮ้ยคิดว่าบั๊ก คิดว่าดันบั๊ก เห็นไปอยู่เกาะ อะไรเกาะลอยฟ้าโอเคไป เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อได้ผล อะไร ดีๆ มา ใส่ฮาคิลืมเป็นภาษาโอเค เรียบร้อยไปใส่เกียร์2ไปด้วย มา โหไกลมาก เฮ้ย เฮ้ย ทีเดียวไม่ตายนะทุกคนทีเดียวไม่ตายนะ ทุกครั้งทีเดียวตายนะ wave หนึ่งอะ wave แรกคือทีเดียวต้องหายนะ แล้วรู้สึกว่า wave นี้มันเกิดไกลเกินไปเปล่า <laughs> ดันนี้เกิดไกลมาก เฮ้ย เกิน อ่ะทีเดียวหายซะงั้น อะไรครับเนี่ย เกิดไหนอีกเนี่ย โอ้ โคตรไกล ไป อ่ะทีเดียวหายอ้าวแล้วเมื่อกี้ทำไมเว็บแรกมันไม่หาย งง โห แล้วเกิดหลายแบบ หลายทางมาก แล้วมันเกิดไกลมากอะเสียเวลา <laughs> ที่เราต้องไปเนี่ย แนะนำลงคนเดียวได้ครับแต่แนะนำต้องมีเพื่อนให้เพื่อนมายืนแต่ละจุดเลยจุดตรงไหนมันเกิดมากไปยืนตรงนั้นเลย มันเกิดปุ๊บมันจะได้ตีเลยจะได้ไม่เสียเวลาแนะนำให้ไปลงกับเพื่อนๆมีเพื่อนให้ลงกับเพื่อนเลย ให้ลงคนเดียวได้ไหมลงได้ครับแต่ใช้เวลานานหน่อยนะในการลงคนเดียวเพราะว่ามันเกิดไกลอะ ดูดิ อ่ะเกิดไหนอีกอ่ะเกิดไหนอีก ไปครับยาวๆจนวันนี้ อัปเดตนี้ ไม่ได้เยอะอะไรมั้งรู้สึกแค่เอาดันมาเฉยๆนะมีดันแล้วก็ผลโมจิ อาวุธใหม่อาวุธเป็นหอกเนาะของคาตา แล้วก็ผ้าคลุมไม่ใช่ผ้าคลุมดิเขาเรียกว่าผ้าพันคอได้ไหมผ้าพันคอ แค่นั้นแหละครับที่อัปเดตเข้ามา หรือมีอาจจะมีอะไรปรับแต่งเล็กน้อยนิดหน่อยเนาะอันนี้ยังไม่ได้รู้พี่รู้ประมาณแค่นี้เนาะส่วนเจ้าทะเลก็รอดูอัปเดตหน้าอาจจะมาอาจจะนะพี่ไม่ได้รับปาก <laughs> แค่อาจจะเฉย ชี้ไปตีไป กดผิด มัน รู้สึกเลือดมันน้อยกว่าเดิมไหมหรือมันเยอะ น่าจะเท่าเดิมแหละมั้งน่าจะเท่าเดิมแต่ มันนานหน่อยมันใช้เวลานานเนี่ย พี่ดิ ใช้เวลาไป9นี่คือ9เว็บที่9นะใช้เวลานานมากใช้เวลากี่นาที3นาทีละ นั้นทุกคนไปขอไปสปีดคลิป ทุกคนตอนนี้ก็ ถึง ด่านสุดท้ายละเว็บสุดท้ายละ พี่คิดว่าเว็บที่24กับ25มันถึกมากเลยนะ ถึกแบบถึกอะ3ครั้งอะถึงจะตายพี่ใช้ผลยางนะนี่ขนาดผลยางที่แรงที่สุดนะเนี่ย ยัง3ทีตายทุกคนโอ้ สวัสดีครับ คาตาคุริ โอ้ บอสพี่ว่าไม่เท่าไหร่แต่ wave ที่24กับ25เป็นไปได้ให้มีเพื่อน เพราะใครไม่มีค่าคีตันอ่ะมันจะกดเหมือนพี่ไม่ได้ กดแบบทีๆ แบบหมดปุ๊บกดปั๊บอ่ะ หรือฮาคิไม่ต้องตันก็ได้มั้งเกือบตันก็น่าจะได้โอเคครับได้ผลแสงมา ก็ลงได้ประมาณนี้เนาะโอ้เสียเวลาไป11 12 12นาทีพี่ใช้เวลาลงดัน12นาทีทุกครั้งเพิ่มมา2นาทีอ่ะมันเพิ่มมาแค่2นาที ทุกครั้งพี่ลงประมาณ10นาทีนะในการลงดันแต่ละครั้ง มันเสียเวลาในการเราต้องวิ่งไปหามันอยู่ไกล1เสียเวลา วิ่งไปหาไกลมากแล้ว2คือเว็บที่4กับ25อันเนี้ยตียากมากแล้วตัวปืนมันยิงเร็วมากใครไม่มีค่าคีสูงๆจริงๆนะแนะนำให้มีเพื่อน ให้เพื่อนไปแทงให้เราก็ทำ damage ประมาณนี้ประมาณนี้ ระวังระวังหรือสลับกันเข้าไปนะเพราะมันสลับกันเข้าไปได้อยู่เปิดหน้าคีเสร็จแล้ว แล้วก็อีกคนนึงเข้าไปให้แทน ถ้าให้พี่แนะนำจริงๆก็หาคนแบกเนาะใครไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคนครับ ตอนนี้พี่อยู่เกาะเมาโก้เนาะหรือเกาะนกนั่นแหละที่เขาเรียกกันไม่รู้เขาเรียกว่าเกาะอะไรนะรู้สึกว่ามีคาตาคุริอยู่เกาะนี้ด้วยนะทุกคนเกตอยู่ที่3 ล้านนะ ไปดูกัน อีกว่าไหนไหนไหนนี่นี่นี่ นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนคาตาคุริอยู่เกาะนี้นะอยู่เกาะเดียวกับเกาะโมโก้เลยเกาะนกเลย ลองมาตีดูนะทุกคนน่าจะได้พี่ให้เดาน่าจะได้ผ้าคลุมมั้ง หรือยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวพี่จะลองตีดูก่อนละกัน เดี๋ยวลองสักตัวเนาะเอาสักตัวขอใส่ <laughs> พี่ขออนุญาตใส่ฮาคิก่อน กดผิด โอเคมา ตัดไป ตีไปเลยตีไป ตัวอยู่ในดันแล้วแหละ <laughs> ชี้อีกทีเดียว ทีเดียวก็มองละ โอเค ก็ได้ตังค์อยู่ที่15ล้านนะถ้าคูณ2 5สักก็30ล้านไปเลย <laughs> จัดไปแล้วเนาะ2ตัวเนี่ยสลับเป็นตี2ตัวได้นะพี่ว่าแต่อาจจะใช้เวลาในการตี เอ๊ะแต่มันน่าจะไม่ได้เงินเยอะเท่ากับไปตีแบบลูกน้องกับบอสเนาะก่อนที่มีลูกน้องกับบอสอะ เพราะว่ามันต้องรอเวลาเกิดรอบอสเกิดเนาะพี่ตีเสร็จไปตีมาโก้เสร็จพี่กลับมา คาตายังไม่เกิดเลยมั้ง ก็เดี๋ยวพี่ก็คลิปนี้มันก็ไม่ใช่ก็เดี๋ยวพี่ดิก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันคลิปหน้า เดี๋ยวดูกันว่า จะทำอะไรดี <laughs> พอดีพี่ไม่ค่อยอยากจัดคลิปสักเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าไมค์เป็นอย่างเนี้ยที่เลยแบบไม่อยากให้น้องๆทนฟังกันแต่ก็ทนๆกันเนาะ ตอนนี้โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ บาย